เอ้ยนี่ อันนี้แหละครับเขียดตะปาดผมจะเอามันไปทำเป็นกับแก้มคืนนี้ครับ
เฮ้ยลุงสงสารมันนะครับ
โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยแสบโอ้ย โอ้ย
อ้าวน้องดีเจ
ครับ
เดี๋ยวแม่จะออกไปธุระข้างนอกอ่ะ เดี๋ยววันนี้แม่นัดคนสวนไว้ให้มาทำสวน
ได้ครับ
น้องดีเจช่วยดูด้วยนะลูก
ได้ครับ โอเคครับ
โอเคแม่ไปก่อนนะ ดูน้องด้วยนะ เดี๋ยวกลับมา
ได้ครับ
อืมใช่จริงๆด้วยบ้านหลังนี้ ฝนจะตกแล้วเขาจะให้ตัดตรงไหนแล้วเนี่ย สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ
อ่า ลุงคนสวนมาแล้ว อ่าสวัสดีครับลุง
อ้าวหนูว่าแต่จะให้ลุงตัดต้นไม้แต่งกิ่งตรงไหนเนี่ย
แม่บอกให้ตัดตรงนู้นนะครับ
ตรงนู้นเลยครับอ่าได้ได้ได้เดี๋ยวผมรีบตัดรีบกลับแล้วกันครับ ฝนกำลังจะมาแล้วเนี่ย โอ้ย ตัดเนี่ย มันก็ไม่ยากอะไรหรอกโอ้วัชพงวัชพืชก็ขึ้นอืม อืมอืม อืม เสียงอะไรเนี่ยอ้าวเฮ้ย นั่นมันเขียดตะปาดนี่นะเฮ้ยมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย มาไปก่อนเฮ้ยไม่โดนด้วยไล่จับดีกว่าอยู่ตรงนี้นี่ จับให้ได้เฮ้ย เฮ้ย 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 จับได้แล้วเขียดตะปาดแกนี่ อยากกินเนื้อเขียดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ต้องฟาดมันก่อน ฟาดตรงเนี้ยแหละเหล็กตรงเนี้ยแหละเอ้ยเอ้ย อ่ะ อ่ะช็อกแล้วเอ้ยนี่เป็นไงล่ะนี่เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ลุง
เอ้ย
ทำอะไรอ่ะ
อ๋ออันเนี้ยแหละครับเขียดตะปาดผมจะเอามันไปทำเป็นกับแก้มคืนนี้ครับไม่ว่ากันเนาะลุงจับได้เนี่ยอืม
เฮ้ยลุงสงสารมันนะครับ
โอ้ยหนูไปดูน้องเถอะหนูน้องร้องแล้วอืม
ก็ได้ครับ
เจ้าเขียดตะปาดเป็นยังไงล่ะ นี่นี่แน่ ฮ่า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  โอ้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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยแสบโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแสบโอ้ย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 ฉี่มันแสบโอ้ย
ลุงเป็นอะไรไหมครับ
โอ้ย โอ้ยแสบหน้าหนูหาน้ำมาล้างให้หน่อยโอ้ยเขียดตะปาดมันฉี่ใส่หน้าหาน้ำมาล้างให้หน่อยโอ้ยโอ้ยแสบโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย หาเลยนะ ครับ
โอ้ยโอ้ยแสบ เอ้ยนี่เป็นไงล่ะนี่เอ้ย เอ้ย เอ้ยตาบอดไปเนี่ยอ่า
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ